สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลาข่าวกับ Anews Time พบกับผมชาวลิตครับวันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคม 2565 นะครับช่วงบ่ายๆอากาศร้อนๆอบอ้าวมากนะครับทะลุเกือบจะ 40 องศาอยู่แล้วยังไงก็ระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีการรายงานข่าวว่า ปั๊มน้ำมันที่เป็นของฝั่งเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคาวเช็คเชลนะครับ PT อะไรพวกนี้ ปรับขึ้นอีกเนี่ยร่วมๆ40 สตังค์ต่อลิตรนะครับ ทำให้แก๊สโซฮอล์995นะครับทะลุไป39 บาทกว่าส่วน91ก็38 บาทกว่า คือแม้ว่าทางปตท.กับ บางจาก นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการปรับขึ้นแทบจะทุกสัปดาห์นะครับจนพี่น้องประชาชนบ่นกันนะครับเดี๋ยวนี้ผมเองก็เคยบ่นว่ารถมอเตอร์ไซค์ผมปกติเติมน้ำมันเนี่ย เต็มถังอย่างมากเลยนะครับเอาแบบว่าตกเกเลยเนี่ย110 บาทก็เต็มแล้วครับ แต่อันนี้เหลือขีด2ขีดเติมเข้าไป140 150 บาทกว่าจะเต็มถัง นี่คือปัญหาภาระของพี่น้องประชาชนชาวรากหญ้านะครับหรือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ทีนี้ วันนี้เพจไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับเพจ Facebook ก็ได้มีการลงข่าวประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่ผมจะอัดบันทึกคลิปวิดีโอนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมีการประชุมร่วมกับคณะที่ปรึกษานายก เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ ในเรื่องดังกล่าวเนี่ยมีอยู่2ประเด็นก็คือเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็สถานการณ์ตึงเครียดในยุโรปที่ส่งผลให้ราคาพลังงานมันสูงขึ้นนะครับ ซึ่งเขามีแนวทางนะครับในการช่วยเหลือหรือว่าลดภาระค่าครองชีพอยู่3ทางด้วยกัน3แนวทางด้วยกันนะครับก็คือ 1 หาแนวทางลดภาระค่าใช้จ่ายดูแลประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเช่นการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาราคาน้ำมัน ก๊าซหุงต้มค่าไฟฟ้าเป็นต้น 2. บรรเทาภาระหนี้สินซึ่งรัฐบาลได้กำหนดให้ปี 65 เป็นปีแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้ ครัวเรือนโดยมีหน่วยงานขับเคลื่อนเพื่อให้ดูแลพี่น้องประชาชนบรรเทาภาระหนี้ไม่ให้ต้องถูกยึดบ้านหรือยึดรถ แนวทางที่3นะครับการลงทุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและเพิ่มรายได้ให้ประชาชนทั้งในโครงการ EEC โครงการพื้นฐานสร้างความเชื่อมโยงเพื่อกระจายทรัพยากรสู่ภูมิภาคและท้องถิ่น รถไฟขนส่งสินค้าส่งออก 3 ประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวสื่อก็คงจะต้องเอาไปตามกันต่อนะครับทั้งสื่อเล็กสื่อใหญ่ก็คือเรื่องแนวทางที่1นะครับลดภาระค่าใช้จ่ายดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเช่นการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาค่าน้ำมัน ก๊าซหุงต้ม ค่าไฟฟ้าเป็นต้น ท่านผู้ชมขีดเส้นใต้ไว้แล้วกันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับทางกระทรวงการคลังสภาพัฒน์สำนักงบเนี่ยน่าจะได้รับ แนวนโยบายนี้นะครับเพื่อไปคิดค้นวิธีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อว่าจะอย่างไร เมื่อวานนี้ก็มีสื่อใหญ่นะครับรายงานกันไปแล้วว่า อาจจะมีโครงการคนละครึ่งเฟส 5นะครับซึ่งก็ถ้ามันมี มันจะมาในรูปแบบไหนล่ะครับถ้าเฟส 5ถ้าจะมาคุยกันถึงเฟส 5ตอนนี้มันดูว่าน่าจะยังเร็วไปนะครับเพราะว่าเฟส 4เนี่ยจะไปสิ้นสุดเอา30เมษายน65แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการเพิ่มวงเงิน ของเฟส 4โอเคอันนี้พอรับได้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ เรื่องค่าน้ำมันนะครับขนาดเมื่อเช้าแอดมินไป ตลาดตอนตี 5ไปซื้อลูกชิ้นมาบางอย่างก็ขึ้นนะครับอย่างเช่น เขาเรียกอะไรล่ะวุ้นเส้นแบบนิ่มๆนะครับก็ขึ้นราคา ผักบางชนิดก็ขึ้นราคานะครับน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มขึ้นราคา น้ำมันรถ น้ำมันเติมรถยนต์เนี่ยนะครับรังสันดาปก็ขึ้นราคาโอ้โหนี่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามมาตรการภาครัฐอย่างใกล้ชิดนะครับครม.สัปดาห์หน้าหรือ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับอีกประมาณ 2-3 ครั้งที่เขาจะประชุมครม.กันทุกวันอังคารเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีการเพิ่มเติม มาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาแต่ผมก็เองก็ยังต้องเน้นย้ำว่าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับเพราะว่า ถ้าดูจากแนวทางที่1เนี่ยเขาเกริ่นมาคือเพื่อบรรเทาเรื่องของราคาน้ำมัน เรื่องของก๊าซหุงต้มเรื่องของค่าไฟฟ้า แน่นอนครับถ้าเกริ่นมาแบบนี้เนี่ย ผมก็ยังไม่เคยเห็นมีการช่วยเหลืออะไรที่เป็นรูปธรรมเลยโดยเฉพาะค่าไฟฟ้า มีนาเมษาร้อนมากนะครับเดือนที่แล้วนี่บิลค่าไฟมาเมื่อวานของแอดมินนะครับกุมภาพันธ์28วันค่าไฟ777บาท อยู่กัน3คนนะครับมีตู้เย็นอันเดียว พัดลม มี3เครื่องก็จริงแต่มันก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับไฟตอนกลางวันก็จะเปิดหลอดที่แอดมินทำงานนี่ทำงานเสร็จก็ไปนั่งหน้าร้านก็ปิด แต่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับค่าเช่าห้องกับค่าไฟค่าเช่าห้องรวมกันในประมาณ 1,500 ค่าไฟไปแล้ว777บาทตอง7เห็นไหมครับ ผมก็ยังไม่เห็นว่ามีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือ ค่าไฟฟ้า โดยเฉพาะ ที่นายกหรือว่าที่รัฐบาลบอกช่วยกลุ่มเปราะบางช่วยกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับคนที่อยู่ห้องเช่าข้าวซื้อเนี่ยนะครับมันควรจะได้รับ การช่วยเหลือมาตรการลดภาระเรื่องของค่าน้ำค่าไฟมากกว่านี้ค่าน้ำจริงๆก็ไม่ค่อยแพงหรอกก็พอสู้ได้นะครับแต่ค่าไฟเนี่ย บางทีมันโอเวอร์เกินไปแล้วเจ้าของหอเจ้าของห้องเช่าเขาก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรที่จะมาลด ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ 2-3 ปีกับคุณภรรยาเนี่ย ได้ลดครั้งเดียวตอนโควิดระบาดรอบแรกตอนปี 63 แค่นั้นแหละครับที่เหลือก็จ่ายเต็มมาตลอดไม่ได้มีมาตรการช่วยเหลืออะไรเพราะนั้น ถ้าภาครัฐจะช่วยมันต้องเป็นช่วยกันทั้งหมดไม่ใช่ช่วยเฉพาะคนที่มีบ้านเป็นของตัวเองคนที่มีบ้านเป็นของตัวเองก็มีบ้านอ่ะ ถูกไหมครับแต่คนที่เขาไม่มีบ้านที่เขาต้องไปอาศัยบ้านเช่าเข้าซื้อไปเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าห้องเช่าอยู่อย่างเงี้ย คุณจะมีมาตรการช่วยเหลือเขายังไงนะครับจะให้เขาไป ต่อล้อต่อเถียงไปให้เขาไปต่อรองกับเจ้าของห้องเช่าเจ้าของบ้านเช่ามันก็ไม่ถูกอีกนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็หวังว่า ทางภาครัฐเมื่อท่านประชุมกันแล้ว นะครับคณะที่ปรึกษานายกให้ความคิดเห็นไปแล้วนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสภาพัฒน์สำนักงบกระทรวงการคลังหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับหรือแม้กระทั่งกระทรวงพม.เกี่ยวข้องกับกลุ่มเปราะบางนะครับผู้มีรายได้น้อยเนี่ย ขอให้ท่านทำงานอย่างจริงจังแล้วก็เร่งรีบด้วยนะครับไม่ใช่แบบประชุมกันสวยหรู แต่เวลาทำงานนี่มันติดตัวบทกฎหมายขั้นตอนประชุมของหน่วยงานข้าราชการอะไรของพวกท่านบางครั้งมันก็ต้องปรับบ้างนะครับรู้ว่าข้าราชการระบบมันอืดอาด นะอืดเป็นเรือเกลือ แต่ถึงเวลาที่พวกท่านได้รับประโยชน์ ก็ไม่เห็นว่ามันจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่เห็นจะต้อง รอนานไม่เห็นจะต้องมารออืดชืดเหมือนที่ประชาชนรอนะครับเพราะนั้นเอาประโยชน์ของพวกท่าน ที่กินภาษีของพี่น้องประชาชนทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนให้สมกับคำว่าข้าราชการ นะครับอย่าเอาแต่ประโยชน์ตนเองนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับมีความคืบหน้าเรื่องนี้แอดมินจะนำมาสรุปแล้วก็รายงานให้ทราบต่อไปวันนี้ รายงานแต่เพียงแนวทางนะครับที่ทางรัฐบาลเขาประชุมกันวันนี้ส่วนรายละเอียดและข้อสรุปจะเป็นอย่างไรคงต้องใช้เวลาอีกสัก สัปดาห์2สัปดาห์หรือตลอดเดือนมีนาคมนี้ก็ว่าได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับมีข่าวสารด้านใดที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบแน่นอนครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ